สวัสดีครับพบกับผมแมนมีดเดินป่าอีกเช่นเคยนะวันนี้มีมีดพกแพ็คคู่สวยๆมานำเสนอนะครับผม นี่ครับมีเล่มใหญ่กับเล่มเล็กนะครับเล่มใหญ่มีกล่องให้นะครับผมเดี๋ยวรีวิวให้ดูชัดๆนะครับผม สวยแน่นอนนะครับ แพ็คคู่นะครับผมได้2เล่มนะครับพร้อมปลอกผ้ากับปลอกหนังนะครับผมมีตัวล็อกนะครับเล่มเล็กกับเล่มใหญ่นะครับผม ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ ราคาเบาๆนะครับ2เล่มเหล็ก 440C นะครับ460 บาทรวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับเดี๋ยวรีวิวให้ดูชัดๆทีละเล่มนะครับ เล่มนี้ยาวรวม 8.8 นิ้วนะครับใบมีดเหล็ก 440C นะครับคมกริบทนสนิมนะครับรับประกันให้นะครับผม ความยาวใบมีด 4 นิ้วความกว้างใบมีด 0.8 นิ้วสันหนา 2.8 มิลนะครับคอเป็นเลสแกะลายนะใบมีดปัดเงานะครับผมสวยแน่นอนนะครับผมนี่เงาวิ้งวิ้งเลยนะครับผม ด้ามจับไม้ชิงชันลายสวยนะครับมีรูร้อยเชือกนะครับผม ยาว 8.8 นิ้วใบมีด 4 นิ้วด้ามจับ 4.8 นิ้วนะครับผมพร้อมซองผ้าไนล่อนมีที่ร้อย เข็มขัดนะครับผมพร้อมพกพานะครับ เล่มนี้เป็นมีดพกสั้นเล่มเล็กนะครับยาว 6.5 นิ้วนะครับใบมีด 440 เช่นเดียวกันนะครับคมกริบนะครับผมใบมีดยาว 3.3 นิ้วนะครับกว้าง 0.7 นิ้วสันหนา 2.5 มิลเหล็กชิ้นเดียวตลอดเล่มฟูลแทงแข็งแรงนะครับผม คอและสันท้ายทองเหลืองแท้นะครับด้ามจับไม้แท้สีแดงยึดหมุดทองเหลือง2ตัวนะครับผม นี่2เล่มราคาเบาๆนะครับ460 บาทรวมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับของดีแน่นอนนะครับผม เดี๋ยวมาดูความคมกันนะครับผมคมกริบแน่นอนนะครับ นี่ครับคมหวานเจี๊ยบเลยนะครับผมคมแบบมีดโกนเลยนะครับผม ดูนะครับผมความคมนี่แบบว่าคมกริบ นี่เล่มเล็กก็ไม่ใช่ว่าไม่คมนะครับเล่มเล็กนี่เล็กพริกขี้หนูนะครับผม ใบยาว 3.3 นิ้วนะครับใบยาวพอๆกับมีดพับเล่มขนาดกลางๆนะครับผม นี่ สวยงามแน่นอนนะครับสินค้าได้ไปทั้ง2เล่มนะครับผม เหล็ก 440C คม กริบทนสนิมนะครับพร้อมปอกตามรูปเลยนะครับผมมีกล่องให้นะครับ ราคาเบาๆนะครับ460 บาทรวมส่งด่วนเก็บเงินปลายทางนะครับของดีแน่นอนพี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยนะครับผมทิ้งช่องทางการติดต่อสั่งซื้อไว้ใต้คลิปวิดีโอครับทางไลน์ทาง Facebook หรือเบอร์โทรศัพท์นะครับผมสะดวกทางไลน์นะครับถ้าโทรเบอร์โทรศัพท์เราไม่ได้รับเดี๋ยวผมโทรกลับนะครับสวยแน่นอนนะครับรับประกันให้นะครับผม คมกริบสวยตรงปกนะครับได้ไป2เล่มนะครับมีสินค้าแค่8ชุดนะครับผม ขายแพ็คคู่นะครับผมพี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยนะครับราคาถูกกว่านี้ไม่มีแน่นอนนะครับเป็นมีด พกสวยนะครับผมงานดีแน่นอนนะครับผม นี่ ตกเล่มรับไม่เกิน200นะครับผมสวยแน่นอนนะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจทักมาได้เลยแล้วพบกับผม แมนมีดเดินป่าได้ในคลิปหน้านะครับ จะมีมีดสวยๆมาแบ่งปันให้ทุกวันนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนช่วยติดตามนะครับผม แล้วพบกันใหม่เล่มหน้านะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ